สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว รวยลากยาว คน 5 ราศีนี้ ดียันกลางปี 2567 คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงของคนดวงดีลากยาวไปจนถึงกลางปีหน้ากันเลยทีเดียวค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับคน5ราศีที่มีเกณฑ์ร่ำรวย ใกล้สิ้นปีก็เตรียมเริ่มต้นใหม่ หมดเลยทั้งเรื่องเงินที่แสนลำบาก หมดสิ้นจบกันสักทีหนึ่งนะคะ ราศีแรกเลยคือท่านที่เกิดในราศีกรกฎ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคม ราศีที่2คือท่านที่เกิดในราศีมีน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคม ถึงวันที่ 12 เมษายน ราศีที่3คือท่านที่เกิดในราศีกุม หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 13 มีนาคม ราศีที่4คือท่านที่เกิดในราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ และราศีสุดท้ายคือท่านที่เกิดในราศีเมษ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 13 พฤษภาคมนะคะ โดยคนทั้ง 5 ราศีนี้เรียกได้ว่าสิ้นปีมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาแล้วค่ะ ดวงดาวแห่งความมั่งคั่งก็มาเยือนพวกท่านแล้วเช่นเดียวกันค่ะ พวกท่านมีเกณฑ์ร่ำรวยเงินทอง รับทรัพย์จัดเต็ม ทำให้ที่ผ่านๆมาการเงินที่แสนยากลำบากในแต่ละเดือนกำลังจะจบสิ้นหมดไปแล้วสักทีหนึ่งนะคะ มีเกณฑ์ตั้งตัวได้ตั้งแต่สิ้นปีนี้เป็นต้นไป ยาวไปจนถึงกลางปีหน้า 2567 มีเงินเข้ามาขอรีบกอบรีบโกย คนทั้ง 5 ราศีนี้เริ่มต้นใหม่ หมดเรื่องลำบาก หมดเคราะห์ ได้เป็นเศรษฐีร่ำรวยกันไปเลยจนถึงกลางปี 2567 กันเลยนะคะ เอาละค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพวกท่านทั้ง 5 ราศีที่มีเกณฑ์ดวงดีรวยลากยาวไปจนถึงกลางปีหน้าค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ